คนละเป็ก อี พี นี้พี่เป็กสัณณ์ชัยของเรายังอยู่กันที่จังหวัดตราด และแขกรับเชิญสุดพิเศษเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วยเรื่องราวสุด exclusive ของหนุ่มจิน ที่จะมาเปิดใจเกี่ยวกับครอบครัวและอดีตภรรยาที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวครับ
เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเราก็จะมีแรง แรงในการจัดการกับผู้ชายเจ้าชู้
เดี๋ยวให้เมียรีบกินก่อนนู่น
มีคนไหนพี่
ไอ้จินไอ้เหี้ยจินมึงอย่าพูดมากนะเรื่องราวเยอะแยะ
แหมเรื่องมึงไม่เยอะเลยนะ หลายๆคนก็อาจจะรอฟังจินอยู่ซึ่งจินก็ไม่เคยพูดที่ไหนในมุมของจิน
ถ้าจะไม่เคยพูดเลยไม่เคยไม่เคยพูดจริง
แต่พอมันถีบประตูมาปุ๊บเดินมาปุ๊บทำไมหัวใจมึงเต้นแรงขนาดนี้
โหพี่มาตามเมียน้อยเหรอครับชีวิตพี่ยิ่งกว่าละครอีกคือเป็นคนโกรธอะไรแล้วลืมไม่แบบ
จะลืมเหี้ยอะไรนี่ยี่สิบปีแล้วนะเรื่องเมื่อกี้เนี่ย
แล้วพี่เรียกจินมาพูดอะไร
เรียกมาตบ
ตบเลย
อ๋อไปเรียกเขาชะนีโกรธ
ใครก็ได้เชื่อเอาอันนี้กลับบ้านหน่อยได้ไหม
นี่คนละเป๊กคนละเป๊กแล้วกัน
คือมึงมาทำกันเองเลยแล้วกันกูกูไปนั่งละ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอในคนละเป็ก คนพลัดถิ่น ร้านอาหารดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ของอร่อย ที่วันนี้พี่เป็กสัณณ์ชัยของเรานะครับ ก็ได้แนะนำหนุ่มจินสาวเอมมี่ และก็พี่ธัญญามาชิมอาหารอร่อยๆกันที่นี่
ตอนแรกอะนึกว่าฝนจะตกมัน
อ๋อเหมือนแบบเวลาแมง
ออกมาแบบเยอ
แมงวี
เวลาอ๋อแล้วมันเหมือนมันเหมือนจะ
ะ
แมงอะไรวะ
ผลแมงปอแมงปอ
แมงปอ
ๆไม่เคยคิดว่าจะแบบมันจะมีเยอะขนาดนี้เนาะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าพอมาถึงปุ๊บนะครับ ทุกคนก็จะได้ตื่นเต้นกับฝูงเหยี่ยวแดงคอขาว ที่คอยบินโชว์ตัวใกล้ๆ ให้ได้เก็บภาพความประทับใจกลับบ้านกันทุกคน และต้องบอกเลยนะครับว่าฝูงเหยี่ยวแดงคอขาวที่เห็นอยู่นี้นะครับ เขาออกมาบินโชว์ตัวกันทุกวัน มาวันไหนก็จะต้องได้ภาพที่สุด Amazing แบบนี้กลับบ้านกันไปทุกคนแน่นอนครับและอีกหลาย ๆ อย่างของจังหวัดตราดที่พี่เป็กสัณณ์ชัยของเราพามาเที่ยวในครั้งนี้ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ นอกจากหาดสวย ๆ ทะเลใส ๆ ธรรมชาติที่สมบูรณ์ รวมถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลาย จังหวัดตราดยังเป็นแหล่งอาหารทะเลแหล่งใหญ่ของประเทศไทย ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา และกั้ง ที่เป็นของดีประจำจังหวัดและอีกหนึ่งทะเลสวยๆที่พี่เป็กสัณณ์ชัยของเรา อาสาเป็นพลขับนำทุกคนมาชมความงามของหาดทรายสีส้มแดง ที่ตัดกับน้ำทะเลใสๆ กับความเงียบสงบของต้นตาลที่ขึ้นอยู่ริมหาด เป็นเอกลักษณ์ของอ่าวตาลคู่ หนึ่งในจุดเช็คอินที่พี่เป็กบอกว่าถ้ามาจังหวัดตราดต้องห้ามพลาดนะครับ
พี่นั่งมาห้าชั่วโมงแม่งดีจริงว่ะ
ดูช่วงล่างมันดิ
ใส่ฟ็อกซ์มาให้นี่ร้อยยี่สิบ เมื่อกี้พี่ไปขับมาห้าชั่วโมงเบรก
ฟ็อกซ์นี่ฟ็อกซ์นี่ถือว่าเป็น
สุดแล้ว ของพวกเนี่ยรถพวกเนี้ยคือสุดแล้วเกียร์โคตรดี
จริงๆไอ้หลังคานี่
นี่เราถอดได้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถอดได้นะเนี่ยสองชิ้นนะข้างบนเนี้ยแล้วข้างในเนี่ย งงเลยล่ะจี๊ปอเมริกาเขาทำอย่างนี้แล้วเหรอมีหน้าจอ touch screen อะไรอย่างเงี้ยนะ
มันเจ๋งมากนะ
ก็ขับมาเรานั่งก็ไม่เหนื่อยนะพี่ถ้ามาดูตรงนี้เนี่ยอันนี้บาฮานี่แพงมากมีเนี่ยมี winch นี่ตรงนี้เป็น winch
มันขับดีมากจริง ไม่น่าเชื่อ
อ่ะ เครื่องสามพันหกหกสูบขับดีไหมพี่
สุด
ขายไหมคันนี้ขายไหม
ขายจินซื้อเหรอ
นี่ก็เผื่อคนที่เขาดูเขาสนใจ เออแต่ขับดีนะขับดีจริงขับดีจริงแล้วสวยเนี่ยรุ่นนี้รูบิคอนนั่งสบาย
คนแมนๆชอบลุยๆต้องอันนี้เลย แต่จริงๆแล้วภาคตะวันออกเนี่ยไม่ว่าจะจันทร์หรือว่าตราดหรือว่าอะไรเนี่ยข้าวพริกเกลือเขาจะดังมากรู้ไหมข้าวพริกเกลือคืออะไร
ขัดกันครับ
คือจริงๆน้ำจิ้มทะเลทางตะวันออกเขาจะเรียกว่าพริกเกลือ
อ่า
แต่อาจจะรสชาติต่างกับภาคกลางนิดนึงนะเดี๋ยวทำให้ดู
เหรอ
โอเค
นี่ไม่ธรรมดา
หิวแล
เออรอรอรอเล้ย
วเดี๋ยวพอนี่นี่เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเราก็จะมีแรงนะคะแรง
รอเลย
แรงทำอะไรคะ
แรงในการจัดการกับผู้ชายเจ้าชู้
พุทโธไว้น้องพุทโธไว้ดูดูบรรยากาศไว้
จับหัวใจผมแล้วตอนนี้ ตุบตับตุบตับ
อันนี้มึงพุทโธไว้เลยน้องเอ้ย
อิฟไอเอล อิฟไอเอล
อิบอายแน่นอนเลย ย่างเลยหรือว่าจะกับมาม่า
แล้วแต่เชฟค่ะนี่เป็นโอมากาเสะค่ะ
อืม
บะหมี่กับกั้งทำเป็นยำเหรอ
บะหมี่ บะหมี่กับกั้งทำต้มยำโดยใช้น้ำยำตามใจเรา
ไอ้ระหว่างนี้เราก็กินอันนี้ก่อน
คืออะไรคะ
ถั่วแต่อร่อยมากเลยนะอร่อยมากเลยอ่ะของใครไม่รู้
อร่อยมาก
ขายของเก่งจริงเลย
อ่ะ โอ้โหอร่อยอันนี้อร่อยจริงนะเนี่ยเฮ้ยลองกินดิไอ้ใครทำเนี่ยอาโกเป็กเหรอเนี่ย
จินมึงอย่าพูดมากนะเรื่องราวเยอะแยะ
อ่ะ
แหมเรื่องมึงไม่เยอะเลยนะ
โอ้
กูบอกแล้ว
ยดีจังเลยเมื่อก่อนฉันอยู่ข้างเธอนะเธอต้องอยู่ข้างฉันตอนนี้
เอาเมื่อก่อนมึงอยู่ข้างเขาเหรอ เอากูเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ อะไรของมึงเนี่ยฮะ
อันนี้คือน้ำซุปอันนี้ลวกเส้น
เอาถ้วยมาใส่เส้นไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ออเดนเต้
al dente แปลว่าอะไร
ถามพ่อมึง
พ่อพี่เป๊กแม่งถาม
ไม่รู้นะคำพ่อ
นี่ chef's table นะเว้ย
ถ้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเชฟขอชิมหน่อย
ไม่เป่าเลยเหรอ
เยอะอีกเยอะ
อะไรอีกเยอะ
ต้องปรุงอีกเยอะ
โอ้ยต้นหอมเหม็น
เวลาเมียไม่ชอบพี่จะใส่อย่างเงี้ย
ชิบหาย เอาช้อนตักมาสิเดี๋ยวให้เมียรีบกินก่อนนู่น
เมียคนไหนพี่
ไอ้จีนไอ้เหี้ย มึงนี่นะ
กินแห้งนะ
ต้องมีน้ำขลุกขลิกหน่อยสิ
กั้งนี้กั้งกั้ง
ยังไม่ได้แดกเพราะยังไม่ได้ย่าง
ก้างบ้านหอยขาว ผมไม่ค่อยถนัดกับกั้ง
ให้มันร้อนใช่ไหม
ยำมาม่าเหรอนี่มันต้มมาม่า
ก็แยกน้ำไง
ใครก็ได้ช่วยเอาอันนี้กลับบ้านหน่อยได้ไหม
นี่นี่นี่ว่าเรากลับก่อนเถอะ
อันนี้ต้องใส่น้ำไอ้พวกเนี้ย
เราขอแยกน้ำบ้างได้ไหมแยกน้ำอ่า
อ่าอยากแยกน้ำบ้าง
คือมึงมาทำกันเองเลยแล้วกันกูกูไปนั่งละ
อร่อยเส้นดีมาก
ยังไงคะ
โอเคแล้วล่ะได้แค่นี้อยู่ที่แคมป์โอเคแล้ว ผสมเข้าไป
หรือว่าเราทำขายไหมชาวบ้านมาแล้วเราก็แบบว่า
<laughs> Make money
เออ
ถ้ามีข้าวคั่วซะหน่อยนี่นะอื้อหือแจ๋วมาก เป็นน้ำมันครับน้ำ
เชฟทำอะไรคะเชฟ
ข้าวพริกเกลือครับ ข้าวพริกเกลือเป็นอาหารของทางภาคตะวันออกจันทบุรีของตราด
ข้าวพริกเกลือใส่น้ำยำตำใจด้วยเหรอ
คือพริกเกลือจริงๆแล้วมันก็คือคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่น้ำยำจำใจเรามันก็แทนน้ำปลามะนาวน้ำตาล
ก้างกี่ตัวเนี่ย
อืม อ่ะจิ้ม อ่ะ อ่ะลองดู
อืมอร่อยเถอะ
มันน้ำยำน้ำยำอย่างเดียวนะ
อร่อย ไหนเข้าไปนะ
จริงปะเนี่ยข้าวอย่างเดียวอ่ะ
นี่กินหน่อย
จริงดิ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยไหม
เฮ้ยนี่แหละ
ขออีกได้ไหมอ่ะพี่จินแย่งหมดแล้ว
กูไม่เยี่ยมเลยอร่อยมากอร่อยจริงพี่
ข้าวมันดีมากแล้วแบบความหวานจากกั้งอ่ะมันเลยทำให้แบบทุกอย่างพอดี
ทำสดๆอย่างเงี้ยแล้วได้บรรยากาศมันก็อร่อยไปอีกแบบเนาะ
มันทำให้อร่อยขึ้นด้วยนะ
จริงๆ เออเรียกได้ว่ามันเป็นแบบ
นั่งริมหาดเลยนั่งริมหาด
รสชาติของคนละเป็กอะ
อืมนั่งริม
นั่น
อ่
หาด
แน่แล้วเมื่อกี้พอเรากินกับกุ้งกั้งที่มันแบบสดๆอ่ะมันเลยยิ่งทำให้แบบรสชาติอาหารมันแบบมันเข้ากันอ่ะ
า อืม
มันมีความหวานความสด
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ยัง
นี่เมื่อกี้ฉันแย่งเธอไปนิดนึงเองนี่
<laughs> ใส่น้ำยำมันง่ายดีเนาะง่ายมาก
ไม่ตอนแรกๆที่บอกอะไม่ค่อยเชื่อแต่พอแบบเออมันทำได้หลายเมนูมากเลยอะ
ตอนนี้พี่เป็กไม่อยู่เมาเมาเมาแกหน่อยไหมอยู่หน้า
ไปไหนอะ เมา
ไม่
เตาร้อนจัด <laughs> ต้องไปนั่งแช่แอร์ในรถ
<laughs>
จิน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 ไม่สามารถทำงานได้
ทำยังไง
ทำอะไร
เขาเป็นพี่จิน
เอ้า
เฮ้ยแต่เขาเป็นคนทำกับข้าวแบบ
อ๋อ ใช่
อ่ะอย่างแบบอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ถนัดแต่พอออกมาก็อร่อยเนาะ
เออ
แต่ไม่รู้แหละฉันอยู่ข้างเธอมาก่อนเธอนั้นเธอห้ามแกล้งฉัน
เออ อืม ไม่ทันแล้วแหละพี่เวลาพี่เป๊ะบอกว่าเรียกมาดุอะดุจริงปะ
ดูแบบกลัวเลยตั้งแต่เด็กแล้วไม่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่
ปกติพี่กลัวใครบ้างในชีวิต
ที่นู่นแล้วอะเออโอ้โห
เขาก็ดุตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ คือมีใครบ้างในชีวิตพี่มีพ่อ
พ่อ
พี่กบ
สัญชัย
สัญชัย
อากบทรงสิทธิ์
อากบเออ
อืม
ดุไหม
ดุมาก
จริงเหรอ
ถามเขาสิเขากลัวไหมล่ะทรงสิทธิ์อะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
อ่า
มานั่งกันแบบนี้แล้วพี่พร้อมยัง
ทำอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาพูดพูดคุยกับพี่
เหมือน intervention อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออไม่ก็เอาจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องอ่ะพี่จินก็ยังไม่เคยพูดถึง
แกเป็นน้องฉัน
ไม่หนูพูดเกริ่น
ไม่เดี๋ยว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 ต้องบอกที่จินมาวันนี้จินเล่าดิว่าว่าใครชวนมา
พี่เป็ก
บอกว่ามาเที่ยว
บอกให้มาเที่ยวตราดไปกับพี่เป็ก
ไม่มันขึ้นรถมาปุ๊บมันเห็น GoPro ติดในรถ
จบ
ที่ที่นี่อะไรอ่ะ
จบแล้ว
แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่รักพี่เป็กมากพี่ก็เลยมาด้วย เพราะว่าแบบเป็นรายการของพี่เป็กเนาะพี่ก็จะแบบจะพูดที่นี่ที่แรก
สรุปนี่คนละเป็กหรือคนละจินวะเนี่ย
มึงยังไม่ถึงคนละจินกำลังเดินทางอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เล่ามาเป็นไงบ้าง
ทำตัวไม่ดีครับ
ทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะ
เขาเรียกไม่มีสติครับผมสิบเอ็ดปีอ่ะ ที่เราแต่งงานเราอ่ะเห็นกับตัวในการที่พอเราเลิกกับภรรยาเก่า แล้วเราไม่ควรมีคนอื่นคือจินรู้สึกว่าแบบจินผิดนะจินผิดมากแล้วก็จินก็รู้สึกว่าจินผิดกับหลายคนนะเอ๊ะตอนตอนที่มันวูบไปเลยนะมันไม่มีหรอก แต่พอมันผ่านไปแป๊บนึงอ่ะมันคิดได้หมดเลย ก็เลยหยุดแล้วเราโอเคมันก็ทุกอย่างมันก็จบไปหมดละจบหมดเลยจบหมดเลย
มันอาจจะไป หลงระเริงด้วยอะไรก็ไม่รู้ซึ่งซึ่งซึ่งพี่เข้าใจดีซึ่งพี่เข้าใจดีมัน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 ผิดที่จินมันไม่ได้ผิดผู้หญิงทั้งสองหรอกสุดท้ายจินเป็นคนผิดจินก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ เอ้ยตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตโอเคดูแลลูกให้ดีแล้วกัน
ชีวิตโสด แล้วกว่าที่มันจะผ่านพ้นวิกฤตมันทุกข์ใจแค่ไหน
จินเชื่อว่าทุกคนอะทุกข์พี่ไม่ใช่แค่ฝั่งจินนะจินว่าฝั่งของหนิงอะเขาก็ทุกข์เหมือนกันเขาทุกข์หนักกว่าจินแน่นอนใช่ไหมเพราะเราเป็นคนทำผิดมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบพอเรากลับมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
โอเคจัดการชีวิตใหม่นะแต่สำคัญที่สุดคือต้องดูแลลูก
อืม
อืม อาจจะกี้ลูกยังคุยกับลุงเป๊กเลยเพราะลูกไม่เชื่อว่าพ่ออยู่ลุงเป๊ก
ลูกก็โทรหาตลอดเนาะคือปกติพี่ก็สนิทกับลูกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพี่พี่ก็ด่าจิน
กี่รอบก็ไม่รู้
คือคือเราก็รักนิรินรักหนิงรักเป็นพี่น้องกับเราอยู่แล้วมันเหมือนกับว่ามันมันใกล้ตัวซะจนแบบตกใจ
แล้วพี่เรียกจินมาพูดอะไร
ไม่ได้เรียกมาพูดนะเรียกมาตบ
ตบเลยไม่คือเขาสั่งสอน
อาจจะรุนแรงหน่อยแต่ว่าเตือนสติให้น้องมันกลับมาคิดนิดนึง
พี่เป็กอะถ้าไม่รักใครพี่เป็กจะไม่พี่เป็กจะไม่ไม่ไม่นั่นเลย
เออเออจะไม่ยุ่งไม่ยุ่งเออ
เราไม่อยากไปย้อนเหตุการณ์มากมายนะครั้งแรกเราพูดไปแล้วไม่ฟังพี่กบทรงสิทธิ์ก็ไม่ฟังคือรอบสามเนี่ย
กูไม่เรียกใครเลยเรียกมาเองตบแม่งเลย
พี่ ไม่พูดละนี่น้องเราอะแล้วเราเราปล่อยให้น้องเราเป็นแบบนี้เราไม่มันมันไม่ถูกต้อง
กลัวคนไหนมากกว่ากลัวพี่ธัญญาหรือกลัวพี่เป๊ก
โหยากนะเว้ย
เออ
คือกูกลัวคนเนี้ย
หันไปก็ไม่รู้จะช่วยเออ
แต่คนนี้กลัวคนนี้อ่ะ
แล้วแล้วแบบนี้มีวันหนึ่งไหมที่ที่จะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัว
คือคือตอนนี้เป็นพ่อแม่ของลูกที่ดีต่อกันดีกว่า
ถามจริงตอนนี้จริงพูดแบบนี้
เออ
แต่ถ้าเวลามันผ่านไประยะ
ให้เวลาหน่อย
เออ
หนึ่งมันก็มีโอกาสแหละมัน
ก็ก็อนาคตจะไม่รู้แต่พอเขาเลิกจริงเขาสวยขึ้นนะเออ
แอบส่องแอบส่อง
ไอ้เราส่องตลอด
ถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบจะมีแฟนใหม่
เจอคนดีก็จบ
สมมติว่าเขาคิดว่าคนนี้คนดีแต่เรารู้ว่าคนนี้ไม่ดีเราจะยอมไหม
แค่ถ้าเขาบอกว่าเขามีปัญหาเราก็แค่ไปช่วยเขาก็แค่
แต่ถ้าเป็นธัญญานะพี่ยิงทิ้งเลยคนแรก
ตอนนี้ happy อย่างนี้ครับ
พี่เป๊กกับพี่จินนี่คือเป็นผู้ชายที่แบบเพียบพร้อมใช่ไหมมีทุกอย่างแล้วมันก็จะมีผู้หญิงเข้ามาตลอดคนไหนที่แบบเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์อะ
พูดความจริงเลยไหม
ว่า
ณวันนี้
เออ
ถ้ามีเข้ามาไม่ไม่เลือกที่จะเข้าไปยุ่งเลย
เอาแล้วถ้าผู้หญิงเข้ามายุ่งกับเราอะ
ก็คือต้องต้องปล่อยผ่านเลยอะตัดสิน
ตัดไฟแต่ต้นลมอย่างเงี้ยเหรอ
เออถูก
ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้น
ถามจริง
เฮ้ยจริง
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้ถ้าไม่งั้นพี่ไม่มีวันจบหรอกอ่ะแต่เรื่องนี้น่ะ ธัญญาเนี่ยเป็น
เซนแรง
อีก ใช่สมัยพี่ทำงานรับราชการอยู่ที่ใต้นะธัญญาเคยแบบว่าบินไปแล้วแอบไปปีนกำแพงที่
อ๋อ
จริงเหรอ
รู้รู้อันนี้รู้ผมรู้เพราะอะไรรู้ป่ะพี่ย่าคุยกับจีน
กำแพง
พี่อาโทรหาหนูนี่
เอาถั่วทุกคนเลยเหรอวะ
พี่โทรหาทุกคนเลยเหรอ
นั่นน่ะดิจำไม่ได้
พี่อานี่คือนักสืบอะพูดเลย
อันนี้อาจจะไม่ได้เคยเล่าให้ใครฟังนะธัญญาเขานึกว่าพี่มีผู้หญิงอยู่ที่
ได้
อ่า
ที่ใต้ด้วยกัน
แล้วยังไงแล้วยังไงพอมาปีนดู
แล้วปีนดูเขาก็มาเจอคนในบ้านไม่รู้จะปีนทำไมจริงๆบอกเขามาเปิดประตูก็ได้แล้วพี่นะนั่ง นั่งอ่านหนังสือจะฟอร์มหรือไม่ฟอร์มก็แล้วแต่นะ
มึงอะฟอร์มกูดูออกมึงฟอร์ม
มึงอย่าเพิ่งพูดดิกูเล่าอยู่
รู้อยู่แล้วพี่เป็กรู้แล้วพี่ย่าจะไปเว้ย
เอาฟังของพี่แป๊กก่อนฟังของพี่แป๊ก
นี่นี่นี่
อ้าวธัญญามาเหรอ
ก่อน
คือปกติถ้าคนเราไม่รู้มันต้องแบบอ้าว
พี่เป็กรู้พี่ย่าจะไป
มาได้ไง คือเหมือนรู้ว่าจะไป
ไม่ใช่ ประเด็นเนี่ยประเด็นเนี่ยธัญญามันถีบประตูห้องปั้งเข้ามา
ปีนเข้ามาด้วยนะ
เรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาวอลมาบอกแต่พอมันถีบประตูเข้ามาปุ๊บเดินมาปุ๊บ ทำไมหัวใจมึงเต้นแรงขนาดนี้ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่คนปกตินะ กูเพิ่งถีบเข้ามาสองวินาทีนี่มึงเต้นแรงขนาดนี้ไม่ได้นะ
เออเออ เออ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 
อ่านหนังสือธรรมะได้เหี้ยหัวใจเต้นแรงได้ไงไม่รู้
ฟังฝั่งนี้บ้างเราคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะไปที่ใต้เพราะรู้แล้วชะนีไปไปกันสามคนนั่งเครื่องใช่ป่ะแล้วก็ตอนลงลงจากเครื่องอ่ะเรากะว่าเราจะดุมดุมดุมไปที่รถไปเรียกแท็กซี่
อ่า อืม
แต่ดันปวดฉี่ ก็เลยเดินเข้าห้องน้ำแล้วสักพักก็มีผู้ชายคนนึงเหมือนแบบเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาตกใจเขาตกใจแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์โทรศัพท์กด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 เราก็เลยแบบมาครั้งนี้แบบคือเฟลแล้ว
มีสายโทรบอก มีสายโทรบอก จบ จบแล้ว
เออก่อนไปถึงอ่ะเราไปไปเรียกแท็กซี่ขอยืมเก้าอี้ที่สนามบินไปด้วยนะพี่ขอยืมเก้าอี้ไปเดี๋ยว
อ๋อจะปีนจะปีน
ปีนกำแพงไง
กลับมาเอาไปปีนเพราะรู้ว่า
จะปีน
คือ
กำแพง
จะปีน
ตั้งใจจะปีน
อ่ะมัน
ไง
เลย
สูงเออ
จะปีนเออ
พอขึ้นไปในในรถแท็กซี่คนขับแท็กซี่อ่ะเขาก็ไม่เห็นหน้าเราเพราะเรานั่งข้างหลังเราก็แบบพี่พี่เดี๋ยวจอดตรงนี้นะอย่าเข้าใกล้ปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเขาได้ยินว่านี่เสียงคุณธัญญาป่ะครับ เออไม่แล้วแล้วเสร็จทีเนี้ยเขาก็บอกว่าโอ้พี่มาตามเมียน้อยเหรอครับ ชีวิตพี่ยิ่งกว่าละครอีก
พี่ว่าแม่งยิ่งกว่าละครนะ
แล้วเราก็หยิบเก้าอี้ไปไปปีน
แล้วก็ปีนจริงปีนด้วย
ไปปีนเสร็จโอ้โห คนในบ้านอ่ะนั่งรอเหมือนนั่งสลอนนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งแล้วก็เห็นเราปีนกระโดดตุ๊บ
ทุกอย่างคือตัดฉากมาแล้ว
คือทำแบบไม่รู้เรื่องแบบแบบแบบ
เขาถามว่าคุณเนี่ยจะปีนทำไมครับ
คือในใจคิดอ่ะ
ไม่ไม่ เดี๋ยวถามนิดนึง
อายมากเลยอ่ะเปิดประตูเข้ามาก็ได้
พี่ย่า ฉันถามนิดนึงเธอเอาเก้าอี้ไปฝั่งเดียวอะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเธอลงไง
กระโดด เสร็จมีมอไซค์ขับเข้ามาพี่คิดคนขับรถ
ก็คือไม่เจอก็คือไม่เจอ
ใช่ ไม่เจอ
คือเรื่องเนี้ยจริงไม่จริงไม่มีใครรู้
อ้าวมีดิพี่ไง
อ้าวพี่พี่พี่รู้แต่ว่า
รู้ชะนีพี่บอกว่าอยู่
อ้าว
หลังจากนั้นที่คุยกับชะนีพี่ชะนีพี่บอกว่าอยู่
นี่พี่ธัญญาเคยเดี๋ยวเราเคยเล่าที่ไหนปะเนี่ย
ไม่ได้ก็จะดี
เคยเล่าเรื่องนี้ปะ
เคยเล่าแต่สั้นอ๋อ
เล่า
ไปเรียกเขาชะนีโกรธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคนละเป๊กคนละเป๊ก
กูบอกแล้วมึงอย่าพูดเรื่องเก่าธัญญามาอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องเล่นอะไรกูกลับมา เดี๋ยวเราลื้อฟื้นปุ๊บเรื่องยี่สิบปีที่แล้วก็โผล่ขึ้นมาได้
แล้วยังไม่จบ พอเข้าไปในห้อง พี่เป็กนั่งอ่านหนังสือ
ยังไม่จบด้วย
ไม่ตกใจอ่ะเขาไม่ได้เล่นละครไงเขาไม่รู้ว่าจะต้องแบบเฮ้ยธัญญามาได้ไงอ้าวธัญญามาได้ไงอ่ะ แต่หัวใจแบบแทบจะหลุดออกมาจาก
ไม่แล้วแล้วจับอย่างนี้เลย
ร่างอยู่แล้วอะ
เข้าไปจับเลยเหรอ
มันจับเลยเหรอ
ใช่
นี่เหรอคือดังแบบแรงมากเลยเหรอ
ใช่
เอานี่เอาไปใช้ได้นะ
เออใช่ได้จับหัวใจก่อนนี่ไงเพราะมันชอบทำหน้านิ่งอ่ะ
แล้วพี่เราตุ๊บตับจริงป่ะ
เฮียรัวนะ
เออวันนี้ไม่ใช่วันของกูแล้วเป็นวันของเขาโอเค
มัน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 เป็นเรื่องเก่าๆนะ
ครับผม
ที่
มันเรื่องมันมันผ่านไปแล้วพี่
เอามาเล่าให้ฟัง
ว่าพี่ธัญญา แบบรับมือกับพี่เป๊กไงอ่ะกับคนเจ้าชู้อ่ะให้เขากลับมาอย่างเงี้ย
คือเป็นคนโกรธอะไรแล้วลืมอัลไซเมอร์เบาๆลืม
ถามลืมจริงเหรอ
จะลืมเฮียอะไรนี่ยี่สิบปีแล้วนะเรื่องเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ดิ
เฮียถ้าย้อนกลับไปอีกนิดแม่งย้อนกลับไปอีกนะเนี่ย
เอาเอาไปต่อก่อนแต่งงานเลยนะ
เออ
ถ้าพี่ย้อนเวลาได้พี่จะกลับไปแก้ไขอะไรไหม
พี่คงแก้หลายอย่างนะ
อ่า
คงแก้หลายอย่าง
แล้วพี่ยังรักอยู่ไหม
ก็รักในฐานะที่เขาเป็นแม่ของลูกรักในฐานะเขาเป็นเพื่อนที่ดีเขาเก่งเขาแล้วแล้วอย่างเงี้ยโอเคเลยดี
แต่เขาเป็นผู้หญิงเก่งนะหนิงอ่ะเก่ง
คือต่างคนก็ต่างมีหนทางของตัวเองนะ
ใช่ครับ
นะไม่อยากก้าวล่วงถึงเบื้องลึก
แต่เขาก็รักตัวเองนะ
อืม อืม ไอ้ชิบหาย ก็จะบอกแค่ว่าบทเรียนที่พวกเราผ่านมานั้นน่ะหนักหนาสาหัสอย่างน้อยๆจะแยกทางเดินกันอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ต้องดูแล
น่ารักนะ ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกให้เต็มที่
ครับผม
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ไม่เคยบกพร่องนะทำธัญญาได้
ครับแล้วพี่เป็กก็สอนจินมาตลอดอยู่แล้วครับ
หลายๆคนก็อาจจะรอฟังจินอยู่ซึ่งจินก็ไม่เคยพูดที่ไหนในมุมของจิน
ถ้าจะไม่เคยพูดเลยไม่เคยไม่เคยพูดจริง
แล้วเวลาที่เราเห็นข่าวคนด่าเราเขียนถึงเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอะไรไหม
คือหนึ่งเลยนะจินไม่เคยดูพวกโซเชียลจินก็ไม่เคยสนเพราะจินรู้ว่าจินทำอะไรถ้าเป็นเรื่องสามีภรรยาจินผิดพลั้งไปหนักแล้วล่ะมันจบไปละนะแต่ผิดพลั้งเรื่องดูแลลูกก็มีบางทีเรา จบชีวิตคู่กันในสาในฐานะสามีภรรยากันแล้วแต่เรายังเป็นพ่อแม่ที่ของลูก
อือฮึ อือฮึ
เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรายังคุยกันเรื่องลูกได้ตลอด
อือฮึ อืม
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนิรินทร์ก็แค่นั้นเองเราก็ให้ความรักกับลูกเหมือนเดิมแม้แต่วันนี้วันนี้เรามารายการนี้นะเรา happy มากคือจะโดนหลอกมาหรืออะไรก็ตามแต่ว่าพี่ชายพามาที่นะ
มีรายการเคยขอให้ไปออกสัมภาษณ์ไหม
คือ ไม่เคยไม่เคยไปจินไม่ชอบ
ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ชอบออก
แล้ววันนี้ล่ะ
เนี่ยวันนี้มันโดนบัง
ก็เขาบอกให้จินมาเที่ยวตราดกับเขาพอขับรถมาคือรถมันก็มี GoPro เสร็จปั๊บ มีการใส่ wireless ด้วย เราก็
กูสวยละ
อิดหายเอวเสร็จปั๊บบอกว่า จินเดี๋ยวเราไปถึงเนี่ยเย็นธัญญาจะตามไปเจอเชี่ย
แต่โอเคไหมพี่พอมาแล้วได้มาเที่ยวด้วยกันได้มาพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ก็ไม่เคยได้พูดที่ไหนใช่ไหม
เฮ้ยมันดีเพราะว่าบรรยากาศมันดีมันสวยเออแล้วเราก็มีไอ้นี่
โล่งอกไหม
ไอ้นี่มันตลกเฮฮาตลอดไงเพราะมันพูดไม่หยุดไง
เอมี่สนิทกันอยู่แล้ว
พี่ว่าเรา happy นะคือ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ขอบคุณที่ยังสองจริงแบบว่า พี่เป้งแม่งไม่เคยทิ้งอ่ะ โกรธนะแต่เรียกมาด่าด่าเสร็จ มึงก็ต้องนั่งกับกูเนี่ยแหละแต่ต้องด่าของกูด่าของกูตบของกูสั่งสอนมึงจบ
คือจริงๆแล้ว moment หรือว่าที่เราพูดคุยกันเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องจริงที่ real มากนะ
เป็นเรื่อง
สคริปต์
มัน
ที่เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพูดเลยดีกว่า
ไม่ต้องมี
มันไม่อาจจะเกิดขึ้นที่ไหนได้ด้วยความสนิทของเราต้องขอขอบคุณทั้งจินทั้งเอมี่ด้วยนะ มันทำให้แบบว่าคนที่ไม่เคยเห็นตัวตนเราได้เห็นในวันนี้
อืม
ก็ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอคือเราจัดเองเลย
ตัดเอง
มันสร้างได้ไม่ต้องรอเลยเหรอ
มันมันไปตามสถานการณ์เลย
อ๋อถ้าถ้าถ้าไปกับคนละเป็กนี่สร้างได้ไม่ต้องรอเลยอ่ะ
แล้วมึงได้รอไหมล่ะ
ก็ไม่ได้รอ
ก็นั่นไง
เดี๋ยวค่อยดูแขกรับเชิญอีพี
ไม่รอไม่พอนะไม่บอกกูด้วย
แขกรับเชิญ อี พี อื่นๆจะจะเป็นแบบแขกรับเชิญที่แบบเฮ้ยไม่เคย
อ่า
เห็นที่ไหนก็คอยติดตามกันนะคะ
เห็น
จบแล้วของ
สำหรับ
ใช่
มึงวันนี้
คนละเป็กค่ะ
ถูกต้องค่ะเย
ไปครับขอบคุณมากครับ
้
เฮ้ยพูดดีๆไว้เฮ้ย